เชิญโยมนั่ง ขัดสมาธิก็ได้นั่งสมาธิก็ได้นะปฏิบัติไปในตัวถือปฏิบัติธรรมฟังธรรม นะก็ การฟังก็ถือว่าฟังโดยอาการสงบแหละแต่ก็ ให้ ไม่ไม่ไม่ต้องพับเพียบมันจะ เจ็บปวดเมื่อยสมาธิไม่ดีนะต้องนั่ง นั่งนั่งเป็นสมาธิก็นั่งขัดสมาธินะขัดสมาธิ ก็ ขออนุโมทนาบุญ คณะครูบาอาจารย์มีท่านอาจารย์สมบัติหรือท่านพระครู อุดมวรานุวัฒน์ วัดศรีอุดมวงศ์ ที่จังหวัด จังหวัดเลยนะก็ได้ ถือว่าเป็นกัลยาณมิตร มีความ รู้จักมักคุ้นท่านตั้งแต่บวชใหม่ๆนะที่ท่านบวชใหม่ๆนะ ที่วัดหนองบอนแล้วก็อยู่จนเป็นผู้รักษาการ วัดเนินตักแดด แล้วก็ ลาไป จังหวัดเลยธรรมดาอาตมาก็ตอนนั้นตอนนั้นอยู่วัดบัวไร่เป็นเจ้าวาดวัดบัวไร่ ก็เสียดายท่านนะอยากจะเอาไปอยู่วัดบัวไร่นะแต่ท่านก็ จะไปอยู่จังหวัดเลยจะไปช่วย เรื่องของ บุญกุศลเรื่องของ การเผยแผ่ธรรมะนะเป็นบุญสำคัญเหมือนกันเขาเรียกว่าธรรมทาน การให้ธรรม ย่อมชนะการให้ทั้งปวงนะท่านก็มีความถนัดในเรื่องของการให้ธรรมะ นะแล้วก็วัดเนินตะแดดก็ไม่ได้ว่างจาก อาจารย์ที่ มีความสามารถในการเผยแผ่ นะต่อมาอาจารย์ยอดนะพระครูกิติยานวิจักรเนี่ย ท่านก็ รักษา วัดเนินตะแดดต่อมาเป็นเจ้าวาด เป็นเจ้าคณะตำบล ปัจจุบันเป็นเจ้าคณะอำเภอบ่อไร่นะ นั่งอยู่ตรงเนี้ยนะ ก็ถือว่าเป็นบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง แต่บุญไม่รักษาเทวดาคุ้มครองก็ คงจะไปนุ่งชุดขาวอย่างนี้แหละแล้วจะชุดขาวเปล่าไม่รู้นะอาจจะเขียวจะเหลืองอะไรไปไม่รู้แต่นี่บุญรักษาเทวดาคุ้มครองท่าน ยัง เป็นอยู่ อย่างนี้นะถือว่าเป็นผู้นำธรรมผู้ให้ธรรม แล้วก็ท่าน สืบต่อได้ดีด้วยนะเผยแผ่พูดธรรมะธรรมโมให้ญาติโยมได้ปลื้มใจชื่นใจ ทั้งในจังหวัดและต่างจังหวัดอาตมาก็พลอยชื่นใจไปด้วยโยมฟังธรรมจากท่านมีความสุขก็เราก็พลอยมีความสุขไปด้วยอาตมาก็ เมื่ออาจารย์ สมบัติไปจังหวัดเลยแล้วอาตมาก็ถูกให้มารักษาการเจ้าหน้าอำเภอเมือง มาอยู่วัดโยธานิมิตรวัดหลวง เป็นเจ้าหน้าอำเภอเมืองตราด เสร็จแล้วก็ พอดีวัด วัดวัดบางปลือเนี่ยก็ หลวงพ่อ หลวงพ่อกลิ่น ท่านมรณภาพอายุเก้าสิบแปด อาตมาก็จะมาหาเรื่องแต่งตั้งเจ้าวาดแล้วแต่นี่เจ้าวาด รักษาการที่นี่เขาไม่อยากเป็นเขาอยากให้อาตมามาอยู่นี่ ก็เลย เห็นใจกัน โดยที่ ถ้าถ้า อาตมาอยู่ก็ให้ ท่านที่รักษาการอยู่นะไม่ให้ไปไหนนะถ้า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 ท่านไป ฉันก็จะไม่มาแล้วนะ นี่ท่านก็รับปากคำดีว่าอยู่ด้วยกัน นะมันก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันมันก็ทำให้ มันมีพลังอ่ะก็เลย เลยมาอยู่ที่นี่นะ เป็นพื้นเมืองอยู่นี่พักหนึ่งคิดว่าจะหนี งานคณะสงฆ์ เขาให้ทำก็ จะมานี่ก็อาจจะเขาไม่ทำละแต่มาอยู่พักเขาก็ให้เป็นจังหวัดเจ้าหน้าจังหวัดอยู่วัดบางปลือ ก็ ก็ได้ทำหน้าที่โดยมี พระกัลยาณมิตรที่ที่ดีคอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันส่งเสริมกัน นะโดยเฉพาะ เจ้าหน้าอำเภอบ่อไร่นะพระครูกิติยานิวิจักรนะถือว่าดูแลอำเภอบ่อไร่ได้ดีก็ทำให้มี กำลังมีพลังอะไรในการบริหารงาน ก็ขออนุโมทนาขอบคุณท่านคณะครูบาอาจารย์ท่านมีท่าน พระครูอุดมวรานุวัฒน์แล้วก็ตลอดถึงญาติโยมอุบาสกอุบาสิกานะที่มาเยี่ยมเยียนมา ศึกษาดูงาน นะธรรมดา ก็ เมื่อเช้าไปดูวัด เดินตากแดดละ มาวันนี้ก็มาช่วงบ่าย มาวัดบางปลือ โยมมาก็เหมือนผู้ทั้งพระทั้งโยมเนี่ยมาเหมือนผู้มีบุญนะ ก็ มีญาติโยมที่ดีเขาพอยินดี ทั้งทั้งหลวงพ่ออาตมาทั้งญาติโยมพอยินดีเตรียมข้าวเตรียมของ เลี้ยง รู้ว่าจะมาตอนเที่ยง ก็มาคอยแต่แต่เที่ยงอ่ะคอยโยมเลี้ยง อยากเลี้ยงโยมไม่รู้ไงเนี่ยอยากเลี้ยงข้าวเลี้ยงปลาเลี้ยงอาหารเลี้ยงน้ำเลี้ยงดื่มมาคอย คอยเที่ยงก่อนเที่ยงหรือซ้ำคิดว่าจะมาเที่ยงมาคอยก่อนเที่ยง ได้รับข่าวว่าจะจะมาถึงบ่าย อ้าวก็คอยบ่ายบ่ายไปมาก็บ่ายสองอ่ะก็ยังไม่มาอีกแต่ก็บอกโยมว่า ก็เป็นบุญอีกแบบนึงนะโยมนะเรามาคอยเขาเนี่ยมันมันเขามาก็ได้ กินเอ่อ ได้กินได้ดื่มอะไรมันมันมันได้ชื่นใจอ่ะเรามาคอยดี ดีกว่าเขามาคอยเราแล้วเราไม่พร้อมเนี่ยโอ้อายเขาแย่เลยนะโยมก็พอใจในการรอคอย ญาติโยมมาทานอาหารมา ดื่มน้ำ น้ำน้ำ น้ำจืดบ้างน้ำหวานบ้างก็ก็ญาติโยมที่นี่ก็พอชื่นใจ นะที่ได้ต้อนรับขับสู่แล้วก็ไม่ใช่แต่ญาติโยมนะรวมทั้งดินฟ้าอากาศเนี่ยเทวดาเนี่ย เหมือนกับมีจิตที่เป็นบุญไปด้วยไม่ไม่มีรบกวนเรื่อง ฝนฟ้าเลยนะธรรมดาเมื่อวานฝนตกหนักนะที่เนี่ย อาตมาจะเก็บเข้าเก็บไอ้เศษไม้เศษไหลเศษอะไรเนี่ย ขนดินบ้างแต่ให้มันเรียบร้อยแต่ตกฝนตกหนักดูเลยวานเนี่ยเก็บไม่ได้เออถ้าเก็บก็เชื้อแฉะหมดละเลยปล่อยเนี่ยนะ แต่มาวันนี้ไม่มีฝนเลยเนี่ยตั้งแต่โยมมาจนเดี๋ยวนี้ยังมีฝนเลยเมื่อวานตกหนัก นะนั่นเป็นบุญที่ในการที่ได้ญาติโยมมาถือว่ามีบุญนะมาโยมก็มีบุญ แต่ที่นี่ก็พลอยบุญไปด้วย ธรรมดาอยู่วัดนี่ก็ไม่ค่อยมี ข้าวมีน้ำอะไรสมบูรณ์แล้วนะน้ำก็ไม่ค่อยจะมีฉันละมันพระที่นี่หลายองค์ประมาณยี่สิบรูป ก็ดื่มน้ำดื่มท่าจะหมดกันละพอรู้ว่าโยมมาเนี่ยน้ำมาเยอะเลยเนี่ยมามา มามากมายพลอยได้ได้ได้ข้าวได้น้ำตาม ครูบาอาจารย์นะโยมโยมมาด้วยนะเป็นบุญ คนมีบุญเนี่ยก็อย่างนี้นะ แต่แต่คนมีบาปก็ต่างกันอีกนะไปไหนไม่ได้มีอะไรจะกินนะ คนมีบุญเนี่ยนะอย่าว่าจะชาตินี้นะ ชาติหน้า คนมีบุญไปไหนก็เพราะได้ ได้หยิบได้กินอ่ะไม่อดไม่อยากอ่ะมีแต่คนให้ต่างกับคนไม่มีบุญคนบาปเนี่ยอย่าว่าชาตินี้จะอดนะเกิดชาติหน้าเนี่ยอย่าไปหยิบของเขากินง่ายๆนะไม่ได้ละเจ็บแสบเจ็บร้อนปวดแสบปวดร้อนเลยมันไม่ใช่ของที่จะได้ทำบุญมากินเขาไม่ได้แล้วนะจะต้องไป จะไปขอเนี่ยเขาก็ไม่ให้แล้วเพราะไม่ได้ไปทำบุญสุนทานกับเขา ว่ามันอดอยากอยากแค้นมากนะในในชาติหน้าแต่คนไม่ได้มีใจบุญสุนทานไม่ได้ทำบุญทำทานเนี่ย จะไปขอเขาก็เขาก็ไม่ให้ปัดไม้ปัดมือ นะแถมดุแล้ว ว่าด้วย แล้วก็จะจะหยิบปั๊บเนี่ยเขาในในในตำราในเมืองนรกเขาไว้งั้นหยิบกินปั๊บเนี่ยร้อนเลยลิ้นลิ้น มือมือพองถึงลิ้นถึงอะไรเนี่ย เจ็บปวดหมดเลยนะในในมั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 นร้อนหมดมันไม่ใช่คนมีบุญจะกินง่ายๆอะแต่ถ้าไม่ได้ทำบุญมา แต่คนมีบุญมาเคยให้เคยใช้อย่าว่าชาติหน้าหรือชาตินี้เนี่ยเนี่ยโยมมาเนี่ยก็มีคนมาคอยเลี้ยงละ เพราะว่าโยมก็อาจจะเคยทำบุญมาคอยต้อนรับขับสู่ข่าวกับข้าวเหลือเฟือเลย นะ มีมีบุญมาแต่คนไม่มีบุญมาเนี่ยโอ้อย่ามาหากินง่ายๆนะมีเงินมันยังซื้อไม่ได้เลยหาหา ซื้อหาจ่ายไม่ได้เลย บางทีเนี่ยไปบางที่บางจังหวัดบางที่ มีเงินเนี่ยมันก็ไปเปิดร้านขายเลยก็มีนะบางบางช่วงบางเวลาเนี่ย มันมันไม่ใช่จะ จะจะอยู่จะกินจะอะไรง่ายๆจะสบายแต่นี่แต่ถ้ามีบุญแล้วเนี่ยมันไปไหนก็ไม่อดไม่อยาก ไม่อยากไม่จนไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครอะไรอย่างนี้ ทานนี่เป็นสำคัญเลยเรื่องทานเนี่ยนะเป็นเป็นประตูเป็นทางที่จะไปสู่ สวรรค์นิพพาน คนไม่มีทานเนี่ยอย่าไปอย่าว่าอย่าถึงนิพพานเลยนะสวรรค์ยังไม่ได้ไปนะ เพราะมันไม่ได้ทำทานทำการกุศลอะไรไว้เนี่ยอย่าไปหวังนิพพานเลย สวรรค์ยังไม่ได้ขึ้นนะถ้าไม่ได้มีทานนั้นทานถือเป็นอันดับแรกในการทำบุญมีทาน ศีลภาวนาสำคัญทานเนี่ยเป็นเป็นเรื่องของ ประตูด่านแรกที่จะไปสู่คุณงามความดีนะการถวายทานการให้ทาน ฉะนั้นถ้ามีทานแล้วเนี่ย มันก็มี เอ่อเหมือนเสบียงอะไรเนี่ยมันเป็นเป็น ทานเป็นเสบียงที่จะติดตามตนไป นะเขาเรียกบุญบุญ ทำ ทำภาวนาเป็นสะพานทานเป็นเสบียง นะเป็นเสบียงไปบางทีคนจะดียังไงถ้าไปอดอดอยากอยากอยากจนเนี่ยจะบรรลุผลมรรคผลนิพพานยาก ฉะนั้นถ้าทำบุญให้ทานไว้นะจะเป็นการที่จะไปภพภูมิที่ดีมีความอิ่มอิ่มกายอิ่มใจ นะนี่ก็เป็นเรื่องของ บุญกุศลที่เราสั่งสมอบรมมามันก็มี การเกิดมาก็มีความแตกต่างกันไปนะแต่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์เป็นคนเนี่ยถือว่าดีที่สุดละนะจะจะอยากจะจนอย่างไรก็จะอยากจะจนเข็นใจก็ก็ยังเป็นมนุษย์ที่สามารถที่จะพัฒนาทำอะไรต่ออะไรได้ได้ได้ ได้ดีกว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายเกิดมา อย่างไรก็อยู่อย่างนั้นไม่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 มีผ้าผ่อนทนสบายยังไงก็ ก็ไม่มีอย่างนั้นอ่ะมันไม่เป็นธรรมแล้วจะสร้างอะไรก็ไม่เป็นสร้างอ่ะแต่แต่เป็นคนเนี่ยสร้างได้ทำได้สร้างผ้าสร้างผ่อนมาหนุ่งมาห่มสร้างที่อยู่อาศัยเป็นตึกรามบ้านช่องสร้างไม่ใช่เพราะแต่ตัวเองด้วยสร้างคนอื่นได้เนี่ยสร้างเนี่ยศาลาเนี่ยก็เกิดจากญาติโยมเขาสร้างให้ทั้งนั้นนั้นเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยอย่าไปว่ามันจะ ดีเด่นมากอะไรนักนะแต่มันมันทำความดีได้นะ ถึงจะจนบ้างเราก็ทำด้วยกำลังด้วยแรงเนี่ยอย่างโยมมาจากจังหวัด ต่างจังหวัดก็มาด้วยแรงบุญแรงบุญ มันมันหนุนนำมานะ ไม่ใช่ว่าจะว่าจะรวยอะไรนักหนานะแต่ก็มันไม่มีบุญสักอย่างมาได้นะบางที ไม่ ไม่ถึงกับ แต่ลำบากอยากจนเกินไปนะยังพอมีพอใช้ก็ยังถือว่าเป็นบุญของเราแล้ว มีคนโบราณเขาพูดเป็นคำโครงคล้องจองว่าเกิดเป็นคนล้นเลิศประเสริฐนักอย่าหยุดพักชักทุนกินบุญเก่าเริ่มลงทุนบุญกำไรได้ของเราอย่ามัวเมาประมาทชาติหน้ามี ที่เราจนข้นแค้นแสนสาหัสเกิดวิบัติขัดข้องเศร้าหมองสีเพราะชาติก่อนบุญเก่าเราไม่มีเกิดชาตินี้มีทางสร้างบุญญาที่เขารวยสวยสดหมดความโศกประสบโชคสุขสันต์แสนหันษาเพราะชาติก่อนบุญเก่าเขาทำมาเกิดชาติหน้ามีสุขล้ำเพราะทำบุญ โยมก็มาทำบุญทำบุญเนี่ยไม่ใช่จะมาทำบุญจะเป็น บางคนเนี่ยโอ้พอถูกทำบุญแล้วก็ หน้าตาไม่ดีแล้วกลัวเสียเงินเสียทองแต่จริงๆมันไม่ใช่เป็นเรื่องของจะส่งเสียเงินเสียทองอะไรมากก็ทำบุญเนี่ยบุญมีหลายอย่างนะนอกจากมีทานการให้ให้ไม่ใช่ว่าจะมาให้แต่เงินให้เวลาเวลาให้การช่วยเหลือด้วยกำลังด้วยแรงด้วยขวนขวายอะไรก็เป็นบุญเท่านั้นแหละนะอย่างอย่างโยมมาขวนขวายเนี่ยชักชวนคนอื่นน่ะในการทำบุญเนี่ยก็เป็นบุญทานศีลศีลไม่ต้องไปเสียเงินเลยรักษาศีลศีลห้าศีลแปดก็ไม่มีเลยพระที่มาเก็บเงิน ค่าศีลห้าค่าศีลแปดไม่มี นะถ้าคนมั่นคงในศีลแล้วเนี่ยจะจนยังไงก็แล้วก็ก็ทำบุญได้ศีล ยิ่งภาวนานะ โอ้ก็นั่งหายใจเข้าพุทหายใจออกโทหายใจเข้า ให้มันมีสมาธิ ท่านว่าบุญมากด้วยนะทำสมาธิเนี่ย แค่ช่วง ช้างกระดิกหูงูแลบลิ้นอะไรเงี้ยนะคนโบราณเขาว่าอย่างนั้นอ่ะคือจิตใจสงบละมันเป็นบุญละเป็นบุญไม่ต้องไปเสียเงินแต่บางคนเนี่ยก็ไม่ค่อยทำเลยซ้ำนะจะมาชวนกันนั่ง สมาธิถือศีลเอ๊ะไม่ค่อยไม่ค่อยเอาแต่แต่ไป ชวนเสียเงินอ้าวก็ไม่มีเงินอีกบางคนเนี่ยไม่ทำยากเหมือนกันนะไม่ใช่ง่ายจะมาชวนอย่างเงี้ยเสียเวลาเวลาโอ้ยไปทำไมนั่งทำไมโอ้ มามาเสียเงินเสียทองปวดเมื่อยปวดหลังปวดเอวเสียเวลาเวลาพามองเสียหมดเลยคนคนไม่มีคิดเรื่องบุญเนี่ย มันมีแต่เรื่องคิดแต่เรื่องเสียสมัยใหม่เขาเรียกว่าคิดบวกก็ดีถ้าคิดลบเนี่ย ทุกอย่างก็ไม่มีดีเลยนะ ฉะนั้นการ ที่จะมองเป็น เป็นบวกอ่ะคือมองในด้านดีนะมองในด้านบุญในด้านในด้านคุณงามความดีแล้วคนมองในด้านดีกันแล้วเนี่ยมันก็มีความสุขด้วยนะ นะมองคนนั้นก็ดีคนนี้ก็ดีที่มาร่วมกันเนี่ยมันมันก็เป็นภาพรวมแล้วก็มองกันดีๆแหละแหมมันไปรับหน้ามาหน้าไป มองกันดีก็มันมันก็มีหน้าตาดีไปด้วยยิ้มแย้มแจ่มใสแต่ถ้ามองไม่ดีนะมองลบเนี่ยมองไม่ดีก็ ก็มีทุกข์นะ คนนั้นก็ไม่ดีคนนั้นก็ไม่ดีโอ้ไปทำไมไม่อยากไปไปกับคนยังไงงั้นอย่างงั้นอะไรไปก็คิดไปไม่ดีพอจิตไม่ดีแล้วก็ ปรุงแต่งแต่เรื่องไม่ดีก็มีแต่ความไม่ดีอยู่ในตัวนะไม่ดีในตัว นะก็ทำให้จิตใจเศร้าหมองเหมือนกันนะอันนี้ก็ก็ถือว่าขออนุโมทนาญาติโยมมีครูบาอาจารย์มาก็เรียกว่ามองมองแต่ในแง่ดีนะอันนี้ก็มีบทของพุทธทาสเขาเขาสอนไว้นะถือเป็นนักปฏิบัติธรรมที่สำคัญเหมือนกันหลวงพ่อพุทธทาสที่สวนโมกขพรารามเขาว่าให้มองแต่ในแง่ดีให้มองส่วนดีเอ่อเขามีคำข้อคิดว่า เอ่อเขามีส่วนเลวบ้างช่างหัวเขาจงเลือกเอาส่วนที่ดีเขามีอยู่เป็นประโยชน์โลกบ้างยังน่าดูส่วนที่ชั่วอย่าไปรู้ของเขาเลยจะหาคนมีดีโดยส่วนเดียวอย่าไปเที่ยวค้นหาสหายเอ๋ยเหมือนเที่ยวหาหนวดเต่าตายเปล่าเอ๋ยฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริงนะอันนี้เขาสอนย้ำว่าฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริงฉะนั้นถ้าเรามองกันแต่ดีๆเนี่ย โลกนี้น่าอยู่นะแล้วก็ไม่มีเรื่องว่าร้ายป้ายสีกันด้วยเพราะมันคนนั้นก็ดีไม่ได้ว่าอะไรเขาดีหมดละเขาดีหมดละแต่ไปว่ามองไม่ดีเนี่ยแต่ก็พรรณนาแต่เรื่องไม่ดีคนนั้นก็ไม่ดีคนนี้ไม่ดี เลยเหมือนกับโลกนี้ไม่มันไม่น่าอยู่นะมีแต่คนไม่ดี นั่นก็เรียกว่ามีมุมมองที่ที่เศร้าหมองมองที่ไม่ดี เอ่อฉะนั้นก็ให้ น่าชื่นใจน่าปลื้มใจที่โยมมา ร่วมกันนี้ถือว่ามีมุมมองที่ที่ดีอ่ะ มาปฏิบัติธรรมยิ่งมีเป้าหมายว่า ปฏิบัติธรรมสัญจร อะไรสอดแจ้งตลอดคืน นะอันนี้ก็ ก็ยิ่งทำได้ยากได้มันมี มุมมองที่ว่าเรามีเวลาน้อย จะมาหลายวันหลายคืนเนี่ยคงยากทำไม่มีเวลาแล้วแต่ขอทำคืนเดียว แต่ในคืนเดียวเนี่ย ก็อยากให้ทำเต็มที่นะก็ทำให้มัน ตลอดคืนน่ะถือว่าใช้เวลาเป็นประโยชน์แต่มันก็อย่าไปถึงกับบีบตัวเองนะมันง่วงเหงาหานอนอาจจะหลับบ้างอะไรบ้างก็เป็นธรรมชาติอย่าไปเครียดไปทำมันเป็นเก๊กจนไม่ไม่หลับเลยมันบางทีมัน ไปบีบประสาทตัวเองก็ก็แล้วแต่ว่า มันจะงีบง่วงอะไรก็ตามอัธยาศัยบ้างแต่ถ้าจะ ไปเสริมดื่มไอ้เครื่องดื่มที่ ที่พอจะบำรุงให้มันตาสว่างก็ก็ไป ไปไปตรงศาลาเล็กเนี่ยหลังนี้นะมันเป็น มีกาแฟมีกาแฟมีโอวัลตินกาแฟร้อนกาแฟเย็นโอวัลตินร้อนโอวัลตินเย็นก็มีก็ไปดื่มได้ มีคนใจบุญเขาเตรียม ซื้อไว้ คิดว่า กินไม่หมดอะนะโยมหรือจะกินหมดก็ก็ก็เชิญได้เลยนะไปกินแก้ง่วงแก้เหงาเนี่ยไปเอาได้เลย แต่จริงข้าวปลาอาหารขนมจีนยังเหลือน่ะใครเสือศีลห้าจะไปกินรอบดึกก็ยังได้นะไป เชิญไปเขายังรอเลี้ยง ก็ถือว่า เขาก็อยากจะร่วมบุญบางทีไม่มีเวลามานั่งอย่างนี้แต่เขาก็มีโอกาสที่จะ ให้ให้คน ได้ มานั่ง ได้อิ่มน้ำสำราญเนี่ยเขาก็ชื่นใจนะอิ่มน้ำอิ่มท่าอิ่มข้าวปลาอาหารเขาก็พลอย ชื่นใจด้วยเพราะเขาอันนี้เป็นมุมมองที่ดีที่เขาไม่มีโอกาสจะมานั่งแต่ได้มาเลี้ยงของเลี้ยงอะไรเนี่ยเขาเขาก็ชื่นใจปลื้มใจแต่คนไม่มีมุมมองอย่างนี้เนี่ยโอ้เขาไม่ทำแล้วเขาจะมีมีมุมมองที่ดีนะไปเลี้ยงทำไมนะมาทำไมมาไปหาเรื่องคิดอะไรไปมีแต่ไม่ดีนะแต่แต่ที่นี่โยมก็มีมุมมองดีอยากจะ ช่วยเหลือดูแลให้เต็มที่แล้ว พรุ่งนี้เช้า มีเรื่องข้าวต้ม นะข้าวต้มให้เป็นข้าวต้ม แต่แต่แต่ก็ เขาก็อยากจะแถมอีกมีข้าวเหนียวหมูย่าง คนละกล่อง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 นะข้าวต้มมันมันอาจจะไม่ เต็มที่ก็มีข้าวเหนียว หมูย่างใส่กล่องคนละกล่องคนละกล่อง จะตินกินในวัดหรือจะไปตามทางก็ ก็ เขาก็เตรียมไว้ละก็ให้มันให้มันอิ่มอิ่ม อิ่มเนินแต่แดนมาแล้วก็อิ่มจากบางปรือไปอีกนะก็ให้มันได้ชื่นใจปลื้มใจที่เดี๋ยวมาแล้วก็ มันก็พลอยมีสุขด้วยกันนะทั้งโยมมาทั้งโยมที่อยู่ ก็ชื่นใจในการที่ได้ต้อนรับขับสู่อันนี้ต้องเฉพาะคนมีบุญนี่นะคนมีบุญเนี่ยจะเป็น เขาก็เฉยนะเฉยไม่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 สนใจก็ได้นี่ก็อนุโมทนาเรื่องบุญ ทานการกุศลนี่ก็สั่งสมไว้ก็ไม่ได้สูญหายไปไหนนะ ก็ติดตามตน ไปจน ตลอด ภพนี้ภพหน้าแล้ว ฉะนั้นเรามีเวลาน้อยมีคำกล่าวสั้นๆว่า เวลาเขาว่า เดี๋ยวก็วันเดี๋ยวก็คืน เดี๋ยวก็ตื่นเดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวลำบากเดี๋ยวสบายเดี๋ยวก็ร้ายเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ไปสู่โลกหน้าเดี๋ยวก็ลาจากโลกนี้เร่งรีบทำแต่ความดีอย่ารอรีว่าเดี๋ยวทำ ญาติโยมก็ไม่ไม่รอเดี๋ยวแล้วแต่มา ครูบา หลวงพ่ออาจารย์สมบัติชวนมาก็มาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไม่ได้มานะนี่มาเลยได้มาร่วมบุญร่วมทานร่วมการกุศลร่วมทำความดีเต็มที่ในคืนนี้ก็ขออนุโมทนา ขอบคุณครูบาอาจารย์ทุกรูปนะแล้วก็เจริญพรอนุโมทนาบุญขอบคุณโยมทุกท่านที่ได้มาร่วมบุญ ปฏิบัติธรรมร่วมกันในวันนี้โดยอำนาจคุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวงโดยอำนาจคุณของพระศรีรัตนตรัย มีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกจงบันดาลประทานพรให้ทั้งคณะสงฆ์และญาติโยมทั้งหลาย ได้ มีความสุขความเจริญ ด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคือมีอายุยืนยาวนานมีวรรณะผิวพรรณผ่องใสมีสุขะคือความสุขกายสบายใจมีพละคือกำลังกาย กำลังใจสุขภาพพลานามัยแข็งแรงพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยพ้นจากอุปสรรคอันตรายทั้งหลายทั้งปวง มีความร่มเย็นเป็นสุขอยู่ในร่มเงาของพระพุทธศาสนา มีความ ปรารถนาสิ่งใดๆอันเป็นไปด้วย ความพ้นทุกข์ พบความสุข มีการพ้น ความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง มีความสุขสมหวังในมรรคผลนิพพานทุกท่านทุกประการเทอญขอเจริญพร
สาธุ